ก็สวัสดีตอนเย็นๆหลังเลิกงานนะครับทุกคน ทริปนี้ผมก็พาทุกคนมาที่แม่น้ำป่าสักอีกรอบนะครับผมก็ มาสำรวจหมายเพิ่มเติมนะครับจากทริปที่แล้วที่ผมมาก็เจอปลากระสูบตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะที่จุดนู้นนะครับผม ก็ทริปนี้ก็มาตอนเย็นๆหลังเลิกงานเช่นเคยนะครับ ตอนนี้สภาพอากาศก็ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกอีกนะครับผม โอเคยังไงเดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันนะครับ ไม่รู้ว่าทริปนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะฮะอุปกรณ์ก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับชุดสปรินต์นะฮะ โอเค เดี๋ยวฝนตกก่อนนะเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ นี่นะจุดที่ได้รอบที่แล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกหรือเปล่านะทริปนี้ ระดับน้ำก็ยังคงน้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตอนเย็นเนี่ยผมยังไม่สามารถเดินลงข้างล่างได้นะครับเวลาน้อยนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มืดเร็วนะครับ ลองลุ้นกันดูนะ โดน โดนนะครับทุกคนอือหือ อือ นี่ครับเหยื่อจอห์นสันมินโอสปินนะครับผม ผมว่าก็ เป็นเหยื่อหนึ่งที่กระสูบชอบนะครับมีใบหลิวนะครับมีใบพัดนะฮะนี่นะฮะ เป็นกระสูบน้อยแม่น้ำป่าสักนะอีกแต้มนะครับผม ว้าว นี่นะฮะ สวยงามนะตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่จากรอบที่แล้วขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะโอ้ย ไม่รู้ว่าเกล็ดไปโดนอะไรมานะเกล็ดถลอกแบบนี้นะครับ เหมือนโดนปลาใหญ่ซัดมานะครับนี่นะครับกับเหยื่อตัวนี้นะครับ จอห์นสันมินโอสปินนะครับผม สวยงามนะครับกับอุปกรณ์ชุดนี้นะ นี่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะอุปกรณ์ชุดนี้ สาย พี อี ศูนย์จุดหก ตีผิวเลยนะฮะโอเคผมเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะฮะ ก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ ถ่ายรูปเรียบร้อยนะแข็งแรงดีมากนะครับตัวนี้ ก็จะปล่อยเข้าไปนะไปแล้วนะครับคืนสู่ธรรมชาตินะ แม่น้ำป่าสักนะฮะนี่ครับบรรยากาศสุดยอดมากนะครับ โอเคครับผมลุยครับ ก็โอเคนะครับทุกคนเย็นนี้ก็ยังมีกระสูบน้อยมา ต้อนรับผมเหมือนเดิมนะผมก็เดี๋ยวลองลุ้นกันต่อนะจะมี แต้มเพิ่มหรือเปล่านะฮะ ก็ยังได้ที่จุดนี้นะครับเป็นตอไม้นะฮะ ปลาน่าจะหลบอยู่ใต้ตอไม้แล้วออกมาโฉบเหยื่อนะฮะ ลองลุ้นกันต่อสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเดินไปนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นรองเท้าผ้าใบหลังทำงานนะครับ ก็อยากไปดูแก่งนู้นนะครับน่ามีตัวนะครับรอบที่แล้วผมมาเดินแค่จุดนี้นะ ลองลุ้นกันต่อนะครับ เผื่อจะมีแต้มสวยๆนะ รอบที่แล้วโดนตัวเดียวก็เงียบไปนะฮะอยู่ที่อยู่จุดนี้จุดเดียวนะฮะ ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับทริปนี้นะครับผมที่ผมพาทุกคนมาที่แม่น้ำป่าสัก อีกรอบครับตอนเย็นๆหลังเลิกงานนะครับมา สำรวจหมายนะครับผมของแม่น้ำป่าสักนะครับก็ทริปนี้ผมก็เจอปลาแค่ตัวเดียวนะครับผม แต่ก็เป็นปลาตัวเดียวที่ทำให้ผมมี ความสุขมากนะครับกับการได้มาสัมผัสบรรยากาศสวยๆน้ำไหลเย็นๆแบบนี้นะครับของแม่น้ำป่าสักนะครับผมก็ หลังเลิกงานนะครับเราก็ลุยงานมาตั้งทั้งวันนะแปดชั่วโมงแล้วนะครับก็สละเวลามาตกปลาแค่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี้ถือว่า มีความสุขแล้วนะครับผมนี่นะครับกับบรรยากาศสวยๆนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็น่าจะหมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะได้ลุยออกหมายธรรมชาติให้ทุกคนได้ชมกันนะครับทริปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ